โอ้ยก็ไม่อยาก
สวัสดีครับเพื่อนๆบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ได้ได้ไง
วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้าย
เฮ้ยสองเก้าอ่ะโอ้
มาให้เพื่อนๆได้ดู อ่า แล้วจะแนะนำวิธีการแยกระหว่าง สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับ อันนี้พูดตามอาจารย์ท่านหนึ่งว่าเป็นกุเก่าปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด อันนี้ผมเอามาเอาคำพูดของท่านมาพูดเลย ก็ก็จะเห็นว่าลักษณะองค์พระโดยรวมนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ เนื้อจะมีความ หนึกนุ่ม สีจะหนักไปทางสีขาว
เมียวผลพา
แล้วก็ลักษณะขององค์พระนี่จะมีความแน่นนะครับ จะมีความแน่นอัด
เฮ้ยผลพาโกงไปที่เก้าครับ
เขาเรียกว่าแน่น พิมพ์ทรงเนี่ยจะสวยงาม
นะครับ
แล้วก็ ว่าว่าเป็นช่างหลวงหลวง หลวงวิจารณ์เป็นคนแกะพิมพ์ถวายนะครับ ทีนี้ดูยังไง ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ ดูที่หน้าพระเศียรพระ วงแขนก่อน ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นหน้าพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์นี้จะไม่มีหูนะครับ ตรงกันข้ามกับ พิมพ์เส้นด้ายของบางขุนพรหมจะมีหูลางๆ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ เศียรพระหรือหน้าพระเนี่ยจะเป็น เขาเรียกอะไรเอ่ยตั๊กแตนหรือตาตั๊กแตนคือกลมกลมหรือเม็ดพริกไทยหรือตาตั๊กแตนก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ
เล่น
อคอจะไม่เห็นนะครับเพื่อนๆคอจะไม่เห็น
เฮ้ยอะไรเนี่ยแรงจังวะ
ไหล่นี่จะตรงครับแขนวงแขนนี่จะเป็นลักษณะของลูกแอปเปิล
เหี้ยผมพูดอ่ะ มากูจริงด้วย
แล้วก็ฐานล่างสุดนะครับ เป็นฐานล่างสุดเนี่ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ
ไม่หลอกเล่นเอง การมึงสี่เอ็มแล้ว
ซ้ายมือผมหรือขวามือหน้าจอหรือหรือขวามือองค์พระเนี่ยจะไม่ติดนะครับ
โอ้ยเน็ตกูโคตรดี
ฝั่งซ้ายนี่จะติดเต็ม ลักษณะพระเนี่ยผมว่าจะ
เอ็มไม่เข้ามา
เอียงซ้ายนิดๆด้านข้างก็จะเป็นโดยทั่วไปครับ
มีได้
อันนี้อันนี้ให้ดู หลังเรียบนะครับ ไม่มีหลังไม่จะไม่มีหลัง เหนอะหนะเขอะขะเป็นหลุมไม่มีนะครับ เป็นหลังเรียบ ลักษณะมวลสารเนี่ยจะแก่ เขาเรียกว่ามีดิน มีดินของขัวตาคง หรือมีดินของ ของ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอาจารย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตด้วยนะครับ จะมีเศษขี้ทูบใบลาน เพราะฉะนั้นองค์พระเนี่ยจะขาดไม่ได้ก็คือสีดำๆนะครับอาจจะมีจุดดำๆอยู่ตามองค์พระประปราย แล้วก็ มีดิน เจ็ดโป่งก็น่าก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมี มีความแก่ในเรื่องของเนื้อพระเห็นชัดกว่าบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมนี่แทบจะมองไม่เห็น เนื้อพระอื่นๆเลย ก็ลักษณะพิมพ์ทรงครับเพื่อนๆก็จะดูอย่างนี้ก็ผมว่ามีความงดงามและก็มีความ
โอ้โดนกูได้ไง
มีความเขาเรียกว่าความชัดในเรื่องของพิมพ์นะครับ พิมพ์ หลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ